สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูในส่วนของพันธะโลหะกัน ซึ่งเป็นพันธะที่ง่ายที่สุดในบรรดา3พันธะที่เราต้องเรียนกันนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ การเกิดพันธะโลหะนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าพันธะโลหะหรือสารที่เป็นโลหะเนี่ยลักษณะคุณสมบัติเฉพาะตัวของเขาเป็นยังไง พันธะโลหะอยู่ฝั่งซ้ายของตารางธาตุ ตัวที่จะเกิดพันธะโลหะได้ต้องเป็นโลหะแน่นอนถูกไหม ซึ่งโลหะเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายของตารางธาตุ จะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 1 2 3 ประมาณนี้ ดังนั้นเขาจะมีค่า IE ต่ำมาก หมายถึงเขาจะชอบจ่ายอิเล็กตรอน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยครบออกเตตเพื่อให้ตัวเองเสถียร ถูกไหมคะ ดังนั้นตัวโลหะปกติเนี่ยก็จะจ่ายอิเล็กตรอนออกไป พอจ่ายอิเล็กตรอนออกไปปุ๊บเขาก็จะเป็นบวก ถ้าครูวาดครูจะเป็นอย่างนี้ ตัวโลหะตัวนี้นะคะ พอจ่ายอิเล็กตรอนออกไป คือจ่ายความเป็นลบออกไปปุ๊บ ตัวเขาก็จะติดบวก ตัวอื่นก็จะเป็นแบบนี้เช่นกันหมดค่ะ อิเล็กตรอนพวกนี้ก็จะวิ่งไปรอบๆนะคะ ดังนั้นพันธะโลหะก็จะเกิดจากไอออนบวกที่จ่ายอิเล็กตรอนออกไปเนี่ยดึงดูดนะคะ ดึงดูดกับ อิเล็กตรอน ส่งผลให้มีแรง ดึงซึ่งกันและกันเกิดเป็นพันธะโลหะนะคะ ซึ่งการเกิดพันธะโลหะเนี่ยเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า แบบจำลอง ทะเลอิเล็กตรอน หมายถึงอะตอมทุกอะตอมของโลหะค่ะ จ่ายอิเล็กตรอนออกไป อิเล็กตรอนก็วิ่งกระจายอยู่ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ไอออนบวกของโลหะก็จะดึงอิเล็กตรอน ทั่วๆไปซึ่งกันและกันกระจายกระจายไป ส่งผลอะไรบ้าง ส่งผลให้พันธะโลหะเนี่ยมีความแข็งแรงมาก มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันเนี่ยดีมากนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นการเกิดพันธะโลหะนี้ ส่งผลให้พันธะโลหะมีสมบัติดังนี้ค่ะ ประการแรกนะคะ ส่งผลให้พันธะโลหะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมาก ตามที่ครูอธิบายไปว่าเขามีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขายึดกันแบบเนี้ยทุกอะตอมทุกไอออน มีแรงดึงดูดระหว่างไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบที่เป็นอิเล็กตรอนกระจายไปเนี่ยทั่วทั้งแผ่น ไม่ได้มีแค่อะตอม2อะตอมแต่ทั่วทั้งแผ่นโลหะนั้นๆนะคะ แล้วก็โลหะจะมีผิวมันวาวแล้วก็สะท้อนแสงได้ดี ตรงนี้เป็นสมบัติของอิเล็กตรอนที่จ่ายไปค่ะ ตัวอิเล็กตรอนจะสามารถ สะท้อนแสงออกมาได้นะคะ แล้วก็นำไฟฟ้านำความร้อนได้ดี เหตุผลเดียวกันเลยค่ะ เพราะอิเล็กตรอนที่จ่ายออกไปนะคะ อิเล็กตรอนวิ่งได้ดี แม้จะอยู่ในสภาวะของแข็งก็ตาม ต่างกับพันธะไอออนิกตรงที่ไอออนิกจะนำไฟฟ้าได้ต่อเมื่อเขาละลายน้ำหรือหลอมเหลว ไอออนเขาถึงจะเคลื่อนที่ได้ถูกไหม แต่พันธะโลหะตรงเนี้ยอิเล็กตรอนเขาเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา แม้จะอยู่ในสภาวะของแข็ง นะคะ แล้วก็ตีเป็นแผ่นบางๆ หรือดึงเป็นเส้นได้ ตรงนี้เพราะว่าตัวไอออนของโลหะนะคะ ตัวไอออนบวกตรงเนี้ย เขายึดกันเป็นแผง พอเวลามี ตัวมากระทบ ไอออนของเขาตรงเนี้ยก็แค่เลื่อน แต่ยังคงดึงดูดกันและกันไว้ได้ ตรงนี้เดี๋ยวมีอธิบายใน AR ให้เราเห็นภาพเพิ่มเติม เอาละค่ะ เราจะมาดูกันว่าพันธะโลหะเนี้ยมีลักษณะอะตอมมีอิเล็กตรอนเป็นยังไงนะคะ ในคลิปนี้นะเราก็จะเห็นว่า ตัวโลหะค่ะ เขาจะจ่ายอิเล็กตรอนออกไป ตัวอิเล็กตรอนดำๆตรงเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาตรงเนี้ยค่ะ จะทำให้ไอออนบวก คืออะตอมของโลหะที่จ่ายอิเล็กตรอนไปแล้วเนี่ยกลายเป็นไอออนบวก คอยยึดกับอิเล็กตรอนพวกเนี้ยไว้ ตรงเนี้ยค่ะเป็นแบบจำลองทะเลของอิเล็กตรอนได้เลยนะคะ สมบัติอย่างหนึ่งของโลหะที่โดดเด่นก็คือเขาสามารถตีเป็นแผ่นหรือว่ายืดเป็นเส้นได้นะคะ เพราะอะไรมาดูกัน สมมติครูเอาค้อนมาตีนะคะ ตัว โลหะตรงนี้ค่ะ อะตอมของโลหะตรงนี้เขาแค่ถลายนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แตกออกกันไปเลย เหมือนพันธะอื่น เหมือนพันธะไอออนิกพวกนี้ไม่ใช่ เขายังคงมีการยึดเหนี่ยวระหว่างไอออนบวกและไอออนลบได้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะที่น่าสนใจของพันธะโลหะนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นแบบจำลองที่เป็นอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ไปมา พอมี ของหรือว่าในกรณีเนี่ยเป็นค้อนมาทุบนะคะ ก็จะส่งผลให้ตัว ไอออนของเขาเนี่ยเคลื่อนที่เฉยๆ แต่ว่าจะไม่ได้แยกออกจากกัน แค่เลื่อนชั้นเฉยๆ แต่ยังคงมีแรงดึงดูดระหว่างไอออนบวกและไอออนลบอยู่นะคะ โลหะตรงเนี้ยจึงสามารถตีเป็นแผ่นยืดเป็นเส้นได้นะคะ แล้วก็ประการสุดท้ายคือพันธะโลหะ เราไม่สามารถเขียนสูตรโมเลกุลนะคะ เราก็เขียนได้เฉพาะ สูตรอย่างง่าย หรือว่าก็เขียนเฉพาะ ตัวว่าตัวเนี้ยพันธะโลหะก็คือตัวโลหะตัวเนี้ยเท่านั้น นะคะ โอเค พันธะโลหะประมาณนี้เลยนะ เราต้องเรียบเรียงแล้วก็แยกความแตกต่างของพันธะแต่ละชนิดให้ได้ แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ